สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> ชาววาวทุกท่านที่เคารพรักสุขุสุขคนครับครูบาอาจารย์ แลนวาวครับวันนี้ครับชมดาว มิตติ้งคนเดียวครับผม ดาวเต็มท้องฟ้าเลยครับพี่น้องครับ ไว้วาวไว้ครับผม ฟังเสียงธนู กางเต็นท์นอนเนาะครับเนาะพักผ่อนปีใหม่ ขอให้พี่น้อง ที่เข้ามาติดตาม ช่องทางของ บาโองคนอีสานหรือว่าออชิยง วาวจุฬาอีสานสนูอีสานเนาะครับเนาะมีความสุขทุกท่าน อวยพรขออวยพรปีใหม่ให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญครับผมเราลำรวยๆสุขุสุขคนเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่อง YouTube น้องใหม่ในเด้อครับ เดี๋ยวผมสิลงคลิปเกี่ยวกับการเรียนว่าว การเฮ็ดว่าวเฮ็ดสนูต่างๆลง ในช่องครับให้พี่น้องได้ศึกษาเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ไปพอกันคลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับ